วันนี้จะเป็นคลิปการ vs กล้องครับ เทียบกล้องกันระหว่าง vivo V ยี่สิบเจ็ด กับ iPhone 14 Pro Max ซึ่งแน่นอนล่ะต่างกันอยู่ประมาณสัก สามหมื่น หรือ สองหมื่น กว่าประมาณเนี้ยเรื่องของกล้องเรื่องของอะไรต่างๆนานาบางอย่างก็สู้ไม่ได้ เรื่องของการถ่ายภาพบางอย่างก็ดีกว่า บางอย่างก็สู้ได้ แล้วแต่ความพึงพอใจพอใจไหมเพียงพอต่อการใช้งานไหมนะครับก่อนอื่นเราไปดูสเปคกล้องของทั้งคู่ก่อนนะครับระหว่างตัว vivo V ยี่สิบเจ็ด และ iPhone 14 Pro Max เทียบกันนะครับไปดูสเปคก่อนเลยไป อ่ะเดี๋ยวเรามาดูภาพนิ่งกันครับระหว่างสองตัวนี้ว่าเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลุยกันเลยเริ่มแรกก็คือกล้อง main ก่อนเป็นไงครับรูปแรกเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับว่าของตัว vivo เนี่ยเข้าใกล้ตัวแบบได้มากกว่าในสังเกตแล้วก็ค่อนข้างที่จะ bright ใสมากกว่านี่ขนาดเป็นตุ๊กตาแมวนะเนี่ยไม่ใช่แมวจริงนะครับส่วนของ iPhone เนี่ย depth ดีนะแต่ว่าระยะในการเข้าใกล้เนี่ยจะน้อยกว่าเพราะด้วยเซ็นเซอร์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเรื่องของ detail ที่มีการอัด sharp เหมือนเป็น diffusion ของเขานะเนาะส่วนของ vivo ก็ดูเป็นธรรมชาติกว่าไม่ได้อัดอะไรโหดมากนักแล้วก็ control contrast อะไรเงี้ยของ iPhone จะมีความมืดกว่านกแก้วพอเป็นของ vivo ครับมันก็อาจจะเบลอหน่อยเพราะว่าอาจจะเข้าระยะใกล้มากเกินไปหรือว่าอาจจะมือสั่นนะครับแต่ของ iPhone คือพอมันได้ระยะมันมันก็มีความคมอยู่แล้วแล้วก็มี diffusion อยู่แล้วเรื่องของสีสันลองดูเอาของตัว iPhone ก็จะเป็นสีแบบสีสมจริงเอาไว้ง่ายๆของ vivo จะเป็นสีสดใสอืมแววตา iPhone เห็นไหมคมกริบเลยครับเหมือนกับว่าเขามี diffusion อะเนาะแล้วก็มันคือพอมันได้ระยะที่ที่ไม่ได้เข้าใกล้มากก็ก็ค่อนข้างที่จะคมชัดดอกไม้สีสัน detail คือเหมือนกับว่าของ vivo เนี่ยเขาจะไม่ได้เน้นอัด sharp อะไรมากมายเขาจะเน้นความคมแบบเป็นธรรมชาติส่วนของ iPhone จะมี diffusion ที่เก็บรายละเอียดได้เหมือนกับเป็นภาพซ้อนเข้าไปเยอะมันก็เลยทำให้มี detail ที่ค่อนข้างแข็งกว่าสังเกตดูซ้ายกับขวาเห็นไหมฮะสีสันใกล้เคียงต่างกับ white balance นิดหน่อยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะเห็นไหมภาพเนี้ย white balance ต่างกันดูตรงที่มันเป็นจุดสีขาวๆเนี่ยอันนี้ติดอมม่วง iPhone ติดอมเหลืองอมเขียวเห็นไหมมันทำให้สีสันอ่ะมันมันมันไปคนละโทนแต่ถามว่าความสดใสมันก็สดใสก็ใกล้เคียงกันนั่นแหละเป็นไงรูปพุ่มดอกไม้ครับของ iPhone ก็ทำได้ดีไม่ได้แพ้กันคือถ้าเราไม่มาซูมดู detail นะดูภาพรวมนะมันทำได้ดีทั้งคู่ไม่ได้แตกต่างกันแล้วก็มันจะแตกต่างกันเรื่องของของ white balance ที่มันมี character ไฟล์ของใครของมันอ่ะเห็นป่ะผมมันจะเป็นคนที่ชอบนะชอบการถ่ายภาพอาหารใกล้ๆได้ depth ได้มิติ iPhone มันติดตรงที่ว่ามันอะถ่ายใกล้มากไม่ได้มันก็จะใกล้สุดได้เท่านี้แหละเวลาเราถ่ายแล้วมันจะเก็บ position ด้านหลังมาเยอะเก็บนู่นเก็บนี่มาก็ต้องมา crop เอาอีกในขณะที่ vivo เนี่ยสามารถที่จะเข้าใกล้ได้เลยแล้วดู detail depth สีสันเห็นไหมค่อนข้างสดเนี่ยคือ เอ ไอ ของ vivo เนี่ยทำงานแหละก็ลองดูเอาเนาะคือราคาส่วนต่างอะพอมาเทียบกันอย่างเงี้ยภาพนิ่งนะเพราะว่า vivo ทำได้ดีมากแล้วนะเกินราคาด้วยเผลอๆ iPhone สู้ไม่ได้หลายภาพเหมือนกันรูปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเครื่องปรุงเราก็ดูดีทง detail เราดูสีสันต่างๆนานาครับโอ้โห พอมันเป็นรูปนี้รูปอาหารแบบนี้ยิ่งเห็นความแตกต่างชัดเจนว่าของ vivo สีสันน่ากินกว่าเยอะ ดูของ vivo ครับ นี่คือสีสันที่เรียกว่าน่ารับประทานมากๆ ในขณะที่ iPhone ครับ สีมันดูม่นหม่นนะครับผม ซึ่งจริงๆ ตามหลักความเป็นจริงมันต้องเป็นสีแบบ vivo เพราะว่าร้านเนี้ยผักเขาจะสีสันสดใสมาก มันฝรั่งมันฝรั่งแม้กระทั่งตัวปลาชุบแป้งทอดเนี่ยมันก็จะเป็นสีแบบนี้เลย แต่ดูของ iPhone ครับ ดู white balance เขาทำสี มันติดอมเขียวๆซีดๆหม่นๆไปหมดเลยอ่ะ อันนี้ก็พิจารณาเอา ถ้าเป็นผมนะ ผมก็เลือก vivo แบบโพสต์ลงได้เลย ถ่ายภาพอาหารอะเป็นยังไง อันนี้ close up ใกล้ๆครับ ใกล้สุดที่มือถือจะทำได้ในเลนส์หลักก็ vivo ก็ชัดเจนครับ เข้าใกล้ได้มากกว่า iPhone ที่เข้าใกล้ได้เพียงแค่นี้ iPhone ได้แค่นี้ เห็นไหมดูภาพรวม iPhone จะเข้าใกล้ได้แค่นี้ อันนี้แอบน่าเสียดายเนาะ นี่ก็เหมือนกันครับ เห็นไหมนะตามนั้นเลยครับ ตามนั้นเลย นี่คือการเข้าใกล้ของอาหารของการถ่ายภาพ ให้มันดูมีมิติ ให้มันดูมีเออ มีการ close up คือเห็นสังเกตดูนะ เวลาเราถ่ายภาพอาหารเนี่ย บางทีเราอยากเก็บ composition V ยี่สิบเจ็ด แค่นี้สวยละเนี่ยองค์ประกอบ แต่ iPhone มันดันเก็บเข้าใกล้แบบนี้ไม่ได้ไง มันเห็นป่ะ มันเก็บข้างหลังมา มันเก็บแขนเก็บอะไรมา เราก็ต้องมา crop อีกหรอ คือมันยากอะเนี่ย แต่อย่างเงี้ยเราเห็นแค่จานนิดหน่อยเป็น background ไม่จำเป็นต้องเห็นอาหารทั้งหมด เห็นในจุดเด่นตรงเนี้ยมันก็สวยแล้วเห็นปะแล้วมันไม่ใช่ว่าเซ็นเซอร์เล็กมันจะทำ depth ไม่ได้ครับ เซ็นเซอร์เล็กเนี่ยก็สามารถที่ทำ depth of field ได้เห็นปะพอเราเข้าใกล้มากๆเนี่ยโอ้โหรูปนี้ชัดเจนครับสีสันนะของ V ยี่สิบเจ็ด นี่คือมันดีจริงๆนะในการถ่ายภาพอาหารนี่คือผมว่าถูกจริตผมมากเลยนะ iPhone ก็จะติดซีดๆเข้าใจแหละพยายามจะเน้นให้มันสมจริงหน่อยนู่นนั่นนี่นะก็ลองดูเอาครับชัดเจนเนาะฝั่งไหนน่ากินกว่ากัน detail จริงๆเราไม่ต้องคงไม่ต้องพูดถึงแล้วมั้งมันมันดีอยู่แล้วไฟล์ห้าสิบล้านกับไฟล์สี่สิบแปดล้านมันค่อนข้างที่จะก็ได้เคียงกันอยู่ในเรื่องของความละเอียดพิกเซลที่เหลือมันเป็นของรายละเอียดในเรื่องของสีในเรื่องของการเก็บแสงความสว่างต่างๆนาความคมจากตัวเลนส์ด้วยเนี่ยคุณลองดูเว้ยมิติภาพของ vivo เนี่ยเห็นปะกับสีสันเนี่ยการ close up การไล่ depth เนี่ยเห็นปะคือมันโดดเด่นอะเออคือมันไม่ต้องทำต่อมันมันโพสได้เลยอะใช้ vivo ถ่ายภาพอาหารอะโปรโมทลงเฟซลงเพจอย่างเงี้ยนึกภาพปะสมมติคุณทำร้านอาหารอย่างเงี้ยเนี่ย vivo อะมันทำได้เลยเว้ยในขณะที่ iPhone อะ คุณดูนี่ iPhone คุณต้องมาดึงสีขึ้น คุณต้องมา crop คุณต้องมาอะไรอีกหลายอย่าง ในขณะที่ vivo V เจ็ด นี่คือสิ่งที่เขาทำมาแบบสำเร็จให้เลย คุณมีหน้าที่โพสต์อย่างเดียวแม้กระทั่งภาพวิวก็เหมือนกัน สังเกตดูครับ โอ้โห vivo นี่คือมันดันสีให้สดใสอ่ะแบบแต่มันไม่ได้สดจนเกินจริง นึกภาพปะมันทำให้แบบสถานที่หรือวิวหรืออะไรต่างๆมันดูใหม่ มันดูแบบน่าไปอ่ะผิดกันกับของทางฝั่ง Apple หรือ iPhone เนี่ยคุณดู อันนี้คือจะเน้นความสมจริง เน้นความเก่า เออเนี่ยเห็นป่ะตัวตึกอย่างเงี้ยอ่า เอช ดี อาร์ เงามืดต่างๆ นานาเนี่ยเห็นป่ะตู้ดับเพลิงเงี้ยเห็นป่ะของ vivo นี่แดงแจ๊ดเลยของ iPhone ก็จะเป็นแดงแบบสมจริง ท้องฟ้าเนี่ยมาแล้วฝนฝนมา ในขณะที่ vivo ยังสดใสอยู่อ่าฮะท้องฟ้าของ iPhone นี่โห คือถ้ามองเป็นมุมสวยคือสวยนะ แบบเฮ้ยท้องฟ้าคมว่ะ ดูสวยมากเลยเห็น detail vivo จะเน้นเป็น soft ๆมันมัน character มันแตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับความชอบขึ้นอยู่กับความพอดีของจริตของแต่ละบุคคลด้วยครับ อันนี้คือฟ้าแบบฝนจะมา อันนี้คือฟ้ายังยังพอแบบสดใสอยู่ แต่จริงๆฝนมันตกไปแล้วนะลองดู มันตกมันพัดมันตกแล้วมันก็หยุดพัดเมฆไปเมฆมาอยู่เนี่ยนะดูปิ้งไก่ vivo ครับแหม สีไก่นะ สวยสดอะไรเยี่ยงนี้ ส่วนของ Apple ครับ ติดไปทางอมชมพูเห็นไหม vivo จะติดทางอมเหลืองขึ้นอยู่กับความชอบเลยครับ อ่ะ ทีนี้ลองเป็นภาพ Ultra Wide High View สังเกตดูเหมือนเดิมครับ เอ ไอ ก็ยังคงทำงานเหมือนเดิม สังเกตดูว่า vivo Ultra Wide ก็ยังมีสีที่สดใส ไม่ทิ้งคราบเดิมของเลนส์หลักเลยนะ สังเกตดูครับ ส่วน iPhone ก็เหมือนเดิม สีสมจริงเหมือนเดิมนะ detail แน่นอนของ iPhone อาจจะแลดูคมกว่านิดหน่อย แต่จริงๆผมว่าไม่ต่างว่ะ เอาจริงๆไม่ต่างแทบไม่ต่าง อ่ะ เห็นปะมุมมองความกว้างอาจจะแพ้ iPhone แต่ถ้าด้วยเรื่องของสีสัน เอ ไอ เรื่องของ detail ก็ไม่ได้หนีห่างกันขนาดนั้น แปด ล้าน สิบสอง ล้าน ถ้าไม่ได้ซูมมันก็ใกล้เคียงกัน ผมว่าหลายๆ สิ่งหลาย ๆ อย่างเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับในเรื่องของ เอ ไอ ด้วยราคามันต่างขนาดนี้ แต่ว่าถ้าคุณภาพมันใกล้เคียงขนาดนี้นะ ผมว่ามันคุ้มมากแล้ว คือมันไม่ได้กว้างเท่า iPhone แต่ก็กว้างในระดับที่มันก็คือ Ultra Wide แล้วอะอืมกับราคาที่มันต่างกันหลายเท่ากับส่วนอื่นๆมันน่าสนใจใน rate ราคานี้เอาไปถ่ายภาพไม่ได้อายแล้วอะไม่ได้น่าอายไม่ได้แบบด้อยกว่า iPhone เลยเนี่ยสีทรงสีสันทำได้ดีครับ เอ ไอ ของ vivo ทำมาได้ค่อนข้างดีเลยในในรุ่นนี้ gen นี้นะครับ แน่นอนล่ะ Ultra Wide เนาะอาจจะมี detail แบบ drop ๆฟุ้งๆบ้างเป็นเรื่องปกตินะ ถ้าเราไม่ได้ซูมดูโดยรวมมันมันก็ทำได้ที่เรียกว่าเพียงพอแล้วอะสวยแล้วอะสังเกตดู vivo เนี่ยมันจะไม่ได้มีcontrast ที่จัด มันจะไม่ได้อัด clarity อัดความแข็งเข้าไปไม่ได้อัดเงาเข้าไปเยอะสังเกตดูว่าภาพมันเลยจะแลดูเหมือนแบนๆเหมือนไม่ค่อยคมใช่ไหมแต่ความเป็นจริงไม่ใช่ คมแต่soft อ่อนนุ่ม ภาพจะดูนวลดูแบบสีสันมันจะดูละมุนอะมันดูเหมือนอยู่ในสภาวะอากาศที่มันดี ถ้าเทียบกับ iPhone คืออยู่ในสภาวะอากาศที่น่ากลัวหน่อยนะ ว่ากันไปมันแล้วแต่สไตล์ความชอบจริงๆ iPhone จะแข็งกว่า ไม่ว่าจะเป็นท้องฟ้าต้นไม้หรืออะไรต่างๆนานาแล้วแต่ชอบจริงๆนะ แต่โดยส่วนตัวผมอะผมเป็นคนที่ไม่ได้ชอบภาพที่มันแข็งจนเกินไป ผมมันจะชอบภาพที่มันมันกลางๆละมุน องค์ประกอบโดยรวมโอเค สีสันใช้ได้เนี่ยถือว่าโอเคแล้ว คือแข็งไปเพื่ออะไรดีกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ลองดูภาพนะ จากที่ผมลองวิเคราะห์ดูเนี่ยผมว่าหลายๆคนก็น่าจะได้คำตอบแล้วล่ะว่าชอบสไตล์ไหน ภาพนี้คือ iPhone นี่มันออกแนว dramatic เลยนะ ถ้าถ่ายแบบคนที่แบบคนเฒ่าคนแก่ที่มีรอยย่นใบหน้าเยอะมีภาพที่เป็นโทนแบบโทน dark dark contrast มี clarity มีความแข็งเนี่ยผมว่าน่าจะสวยนะ ถ่ายวัดถ่ายวาที่มันเป็นวัดเก่าหรืออะไรเงี้ยโห iPhone นี่ใช่เลย แต่พอมาเป็นฝั่ง vivo เนี่ยมันกลายเป็นว่ามันจะดูแบบโลกสดใสอะอารมณ์ประมาณนั้น macro ผมถ่ายไม่เยอะ macro ของ iPhone จะใช้เลนส์ Ultra Wide ในการเข้าไปใกล้ๆแล้วมี Auto Focus ด้วย ส่วน vivo จะมีเลนส์ macro เฉพาะ ซึ่งก็มี Auto Focus เหมือนกัน ของ vivo จะมีความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านตรงนี้ ซึ่งคุณมาลองดูภาพกันดีกว่านะ คุณลองดูครับ สอง ล้านของ vivo เข้าใกล้ได้มาก มี Auto Focus ผมบอกเลยนะครับว่าไม่ได้แพ้ iPhone เลย แน่นอนล่ะมันอาจจะแพ้นิดหน่อยในเรื่องของ detail ความคมนิดๆหน่อยๆ แต่เรามาดูภาพโดยรวมดิสูสีนะ แต่ว่าแน่นอนล่ะ iPhone มันใช้เป็น Ultra Wide ความละเอียดตั้ง สิบสอง ล้านเนี่ยมันมันคมชัดกว่าอยู่แล้ว เวลาซูมเข้าไปเนี่ยเนาะสองล้านกับ สิบสอง ล้านเนาะมันต้องมีความแตกต่างอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า สอง ล้านใน rate ราคาที่ต่างกันหลายหมื่นนะทำได้ขนาดนี้คุณลองดูเอาเนี่ยรูปนี้ด้วยนะครับ สังเกตดูว่า macro ของ vivo เนี่ยผมว่า white balance มันมันโหดไปหน่อย มันจัดไปหน่อย มันเหลืองก็จริงแต่มันไม่เหลืองขนาด vivo ไงนะส่วน iPhone มันก็อาจจะซีดไปนิดนึง แต่จริงๆ มันไม่ควรจะเหลืองเท่า V เจ็ด ภาพนี้มันก็แสดงให้เห็นชัดเจนว่า white balance ที่วัดได้ตอนนั้นเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดแล้วก็ boost อัดเข้าไปเยอะเกิน รูปนี้ก็เช่นเดียวกันครับ ค่อนข้างเหลืองเลยล่ะนะของของ vivo เหมือนเห็นว่าเป็นอาหารหรืออะไรก็แล้วแต่มันก็จะ เอ ไอ มันจะ boost สีให้เลย ให้มันสดใสให้มันแบบดูมีความน่ากินนะอันนี้คือเจตนาของเขา iPhone แน่นอนคอนเซปต์เดิมเน้นความสมจริง Night Mode ของทั้งคู่ต้องบอกแบบนี้ ถ้าแสงมันเยอะ iPhone มันจะไม่ slow speed shutter ส่วน vivo เข้า Night Mode ได้ตลอด slow สามวิแต่แสงมากแสงน้อยก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณ สองถึงสาม วินาที Night Mode ผมจะพูดโดยรวมไปเลย ระหว่างเลนส์หลักแล้วก็เลนส์ ultra wide ไปด้วย สังเกตดูภาพแรกครับแน่ iPhone นะตัวหนังสืออ่านค่อนข้างชัดเจนนะ ส่วนของ vivo ก็ชัดเหมือนกันแต่มันจะติดฟุ้งกว่าเล็กน้อยนะในเรื่องของการเก็บสีสันเก็บแสงพอทั้งคู่เพราะว่ารูปนี้แสงมันเพียงพออยู่แล้ว เป็นยังไงครับ รูปนี้เนี่ยโอ้โห จริงๆนะสูสีมากต่างกันที่ว่า iPhone เนี่ยมันจะมีcontrast ที่จัดกว่าเท่านั้นเอง สังเกตดูดำมันก็จะดำจมลึกมากกว่า ซึ่งอันนี้มันแล้วแต่ความชอบเลย ถ้าดูเผินๆดูผ่านๆอะแทบจะไม่แตกต่างดีทั้งคู่สวยทั้งคู่ ถ้าดูกันนานๆ เพ่ง detail มันก็อาจจะเห็นความแตกต่าง Ultra Wide อันเนี้ยอาจจะสู้ iPhone ไม่ได้ ในที่แสงน้อยเรื่องของความละเอียดด้วย การเก็บแสงต่างๆนานาว่าไป สิบสอง ล้านกับ แปด ล้าน มันก็ค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันพอสมควรนะครับ ความกว้างอีกเห็นไหมแตกต่างกันละภาพนี้ครับร้านปลาหมึกแผ่นเออเป็นยังไงสีสันนะ vivo นี่คือพอเห็นอะไรว่าเป็นอาหารเนี่ย ก็จะ boost สีสันออกมาเลยนะเออแต่พอ iPhone เนี่ยเขาก็จะพยายามคุม white balance ไม่ให้เหลืองไปไม่ให้ฟ้าไป แสงที่มันเป็นสีเหลืองจริง ๆ ของร้านมันก็เลยไม่ได้เหลือง มันก็จะเป็นนวลๆขาวๆว่ากันไปนะครับ ตรงนี้มันก็ไม่มีอะไรพอดีสักอย่างอะเนาะเป็นไง พอเป็นภาพเลนส์หลักเห็นไหม พอๆกันทั้งคู่นะสำหรับ Night Mode ภาพนี้ครับผมมาชอบสีสันของ vivo มากเลยนะ คุณลองดูสีหลอดไฟ ที่อยู่ตรงป้ายชื่อร้าน vivo ยังเก็บแสงความพาวและสีสันมาได้ครบ ส่วน iPhone สีสันค่อนข้างซีดกว่า เห็นไหมหลอดเหลืองไม่เหลืองแล้วหลอดเหลืองกลายเป็นขาวอย่างเงี้ย คือเขาตัดแสงสีนี้เหลืองออกไปเยอะเกิน คอนทร contrast เนี่ยแน่นอน iPhone มันมันจมดำหมดอยู่แล้ว แต่ vivo มันก็มันก็เขาเรียกว่ามันก็เก็บ detail ในส่วนของในร้านค่อนข้างดีนะ คือมันแล้วแต่ชอบแล้วล่ะของแบบนี้ แต่ภาพนี้ผมผมดันชอบ vivo อ่ะเนี่ย Ultra Wide เห็นป่ะ คือเหมือนกับว่า vivo เนี่ยเขาจะเน้นเรื่องของการขุดเงามืดด้วย สังเกตดูชั้น สอง นี่เนี่ย Ultra Wide นะเก้าอี้ชั้น สอง เห็นป่ะยังเห็นว่าเป็นเก้าอี้ ถ้าเป็น iPhone มืดจม เห็นไหมซึ่งมันไม่ได้ผิด มันเป็นเรื่องของความชอบมากกว่า ว่าคุณชอบสไตล์ภาพแบบไหน คุณลองดูว่า iPhone เนี่ย อาจจะไม่ได้ slow speed shutter เพราะว่ามันเห็นว่า เฮ้ย ความสว่างมันเพียงพอแล้ว มันก็เลยถ่ายมา มันก็เลยไม่ได้เก็บดีทง detail ในส่วนเงามืดส่วนอะไรมามากนะ แต่พอ vivo เนี่ยมันเป็น night mode อยู่แล้ว ป้ายไฟก็เลยจะลดความพาวลงทำให้เห็นป้ายเนี่ยค่อนข้างที่จะชัดเนี่ยเห็นปะเส้นไฟของของตัวหนังสืออะพอเป็น iPhone มันก็จะมีความพาวไปเลย เรียกว่าสวยคนละแบบขึ้นอยู่กับความชอบอีกนั่นแหละอ่ะพอเป็นตู้โค้กแบบนี้คือ vivo มันติดเหลือง iPhone ติดขาว ตู้โค้กแบบนี้ ถ้าเป็นของ iPhone มันก็จะมีความขลัง ถ้าเป็นของฝั่ง vivo มันก็จะมีความสดว่ากันไป เป็นยังไงภาพแบบนี้คลาสสิกผมว่ารูปนี้ดูเผินๆคือค่อนข้างที่จะใกล้เคียงกันมากๆ ไม่ไม่ได้แตกต่างกันอย่างมีนัยยะสำคัญเนาะโดยรวมภาพนี้ผมว่าผมผมให้เสมอๆกันเนาะเรื่องของสีสันเรื่องของอะไรต่างๆนานาไม่ต่างกันอะเป็นยังไงภาพนี้ พื้นของ iPhone นี่มันโหมันชัดจริงๆนะคือโคตรด้วยความแข็งอะด้วย contrast ด้วยอะไรต่างๆนานามันก็เลยทำให้เห็นลายพื้นชัด vivo เขาก็จะเน้นเรื่องของการเกลี่ยให้มันเนียนเรื่องของการใส่เพิ่มเงาแสงอะไรให้มัน bright สว่างใสอยู่แล้วอะ character มันค่อนข้างชัดเจน แต่ถามว่าราคาที่เป็นส่วนต่าง vivo ค่อนข้างคุ้มค่ามากกับคุณภาพภาพที่ในระดับนี้เป็นยังไง มาถึงเปิดมานี่ก็โอ้โห vivo นี่ก็เอาความใสเนียนนี่ไปกินก่อนเลยครับ ดูตัวแบบเกลี่ยซะหน้าเนียนใช่ดูดิ เออ iPhone ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะ นี่ผมก็ใส่เขาเรียกว่าโหมด Studio Live อะใส่แสงเข้าไปเพิ่มเข้าไปที่ตัวแบบให้ด้วยนะ ก็ยังคงความเป็นสมจริงความเป็นธรรมชาติ vivo ก็จะแบบเนียนกริบอะนะ แต่ไม่ได้วุ้นนะครับ ไม่ได้หลอกจนเกินไปภาพอย่างเงี้ยดูดิดูดิดูสีสันดูใบหน้า ดูสีลายผมลองดูมันค่อนข้างที่จะชัดเจนสำหรับการถ่ายคนเนาะเนี่ยภาพอย่างเงี้ยผมว่าซีนเนี้ยมันสวยนะ แล้วก็ซีนเนี้ยเป็นเป็นซีนที่เรียกว่าปราบเซียนเลยแหละในการตัดขอบเพราะผมที่มันอยู่ลายผมด้านบนกับขอบมันตัดยากนี่คือมันมันเบลอไปเลย มันไม่รู้ว่าคืออะไรมันก็เบลอมันก็ตัดเอาแค่เฉพาะส่วนที่ติดกับหัวเท่านั้นเองค่อนข้างเบลอตัดขอบไปแบบ กินเข้ามา iPhone ก็ไม่ได้ว่าเนียนนะ มันก็กินเข้ามาในส่วนตรงนี้ แต่ก็ยังเว้นลายลายผมในส่วนด้านบนอยู่ อ่า ก็ถือว่ายังฉลาดอยู่นะครับ แล้วก็สีสันที่เติมให้กับตัวแบบที่ถ่ายย้อนแสงจังๆแบบเนี้ย อันนี้ผมยกให้ vivo เลย เอช ดี อาร์ ฉลาด เรื่องของ Ghost เรื่องของ Flare ตรงนี้ของฝั่ง iPhone จะมีน้อยกว่า บางคนอาจจะไม่ชอบตรงนี้ อาจจะติดประเด็นตรงนี้ส่วนสำหรับผมอะถ้าดูภาพโดยรวมนะ ตัดเรื่อง Ghost เรื่อง flare ออกไปเนี่ย ยังไงภาพนี้ผมก็เลือก vivo ว่ะ มันโดดเด่นมันสวยอะผมว่าตัวแบบก็น่าจะชอบด้วยนะ เป็นไง ภาพนี้ไม่ธรรมดานะ เอาจริงๆเนี่ยคุณลองดูก็เนี่ย เห็นปะดูความใสดูความจริงเออว่ากันไปอย่างเงี้ยเห็นปะแต่รูปนี้ใกล้เคียงกันมากครับไม่ได้อยู่สภาวะที่แสงมันยากเนี่ยเออแสงปกติทั่วไป iPhone ก็เติมแสงตัวแบบได้ดีเหมือนกัน soft อ่อนนุ่มเหมือนกันเห็นไหม vivo เนี่ยทำได้ดีอยู่แล้ว สีเสื้อเนี่ย vivo ก็จะสดใสกว่า เอาเป็นว่าสีโดยรวมแหละของ vivo ก็จะสดใสกว่า iPhone ก็จะสมจริงกว่า ลองดูผมว่ามันมันมันสูสีกันแหละนะดูเผลอๆนี่สวยทั้งคู่นะครับแล้วก็แน่นอนนะครับใน rate ราคานี้เทียบกับ iPhone ที่ rate ราคาสูงๆเนี่ยผมว่ามาในยุคนี้เนี่ยไม่ได้จำเป็นว่ามือถือที่เรือธงเท่านั้นถึงจะถ่ายภาพสวยเดี๋ยวนี้แค่ mid range หมื่นกลางๆเนี่ยก็ทำได้แล้วแล้วทำได้ดีด้วยครับเหลือเฟือเอาพูดอย่างนี้ลองดู portrait กลางคืนรูปนี้ iPhone เนี่ยด้วยที่มันมีโหมด Studio Live พอมันเติมแสงให้ตัวแบบมันก็เติมแสงให้แบบขาวไปเลย ส่วน vivo ยังดูมีความสมจริง อันเนี้ยผมปิดตัวเขาเรียกว่าโหมด Beauty ไปแล้ว คืออยากให้มันสมจริงบ้างก็ลองดูเออมันก็ทำได้ดีเช่นเดียวกัน สีสันอะไรก็โอเคนะครับตัดคงตัดขอบก็ผมว่า vivo ตัดขอบได้สมจริงกว่านะ เพราะว่าตัวเก้าอี้มันไม่จำเป็นต้องเบลอนึกภาพปะตัวแบบก็ไม่จำเป็นต้องเบลอเบลอแค่เฉพาะข้างหลังนี้ก็พอในขณะที่ iPhone เนี่ยเบลอหมดเลย ขาก็เบลอเสื้อก็เบลอเหมือนจะชัดแค่เฉพาะตรงใบหน้าน่าจะลอยขึ้นมาเลยสังเกตดูเห็นปะเพราะฉะนั้นภาพนี้ถ้าจะเน้นเบลอแบบสมจริง vivo จะเบลอได้สวยแล้วก็ดูสมจริงมากกว่า ตามระยะของกล้องของเลนส์ iPhone ลอยแค่หัวเลย กล้องหน้ามันชัดเจนที่ตัวมันอยู่แล้ว vivo เขาเป็นเจ้าแห่งเซลฟี่เหมือนกันมือถือจากแดนจีน เพราะฉะนั้นครับเรื่องของความเนียนและ detail ยกให้มือถือจีนเลยครับ iPhone เนี่ยโอ้โห ไม่อยากจะเห็นหน้าตัวเองเลย vivo เนียนเนียนเนียนและยังมีหนวดเก็บหนวดเก็บไรผมอะไรให้ ส่วนของ iPhone ครับ โอ้โห น่ากลัวซะเหลือเกินนะครับ ย้อนแสงก็ยังเห็นความฟุ้งความนวลของ vivo เห็นปะแล้วอีกอย่างหนึ่งภาพอย่างเงี้ย iPhone มันมันมันแคบกว่าด้วย มุมมองกล้องเขาจะแคบกว่า แล้วก็ดูแบบตัดแปะมากกว่า vivo ก็จะดูละลายแบบเนียนกว่าว่างั้นเถอะ ทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูในหมวดของงานวิดีโอ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม อันนี้ผมอิงสเปคของ vivo แล้ว iPhone ความละเอียดเท่ากันกับ vivo แน่นอนราคาต่างกันวิดีโอย่อมแตกต่างกันแน่นอนอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น vivo จะอัดได้สูงสุดแค่ โฟร์ เค สามสิบ เราจึงต้องเทียบความละเอียดเท่ากันกับ iPhone ที่อัดความละเอียดเท่ากัน โฟร์ เค สามสิบ ในเลนส์หลัก ลองดูเปรียบเทียบกันระหว่าง สองเลนส์ระหว่างสอง สองมือถือ เป็นยังไง อ่ะดูกันไปพร้อมกันดูไปพร้อมกันเรื่อยๆเลยนะครับ เรื่องของอาการ auto focus เรื่องของการกันสั่น เรื่องของการเก็บแสง เรื่องของการ movement ความ smooth ความนิ่งของ frame rate คุณลองดู เป็นยังไง character ตัวหนึ่งจะสว่าง character ตัวหนึ่งจะมืดแล้วก็ contrast แล้วก็เรื่องสีสัน ไม่ไม่แตกต่างอะไรกับ ภาพนิ่งเลย character เดียวกันนะ เออ เป็นไง อร่อยไหมเออ นะ ทำไมทำหน้าแปลกๆเนี่ยสีสัน white balance มันแตกต่างกันครับ กล้องหน้าก็อาจได้ที่ โฟร์ เค สามสิบ แต่ว่ากล้องหน้า vivo มันแลดูแบบซีดๆไปหน่อยไหม คือสว่างแล้วก็ติดโทนติดไปทางโทนเหลืองอย่างเดียวเลย ในขณะที่ iPhone อ่ะ เห็นปะความ smooth ของกล้องหน้าของ iPhone detail แต่ vivo ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแย่นะ สังเกตดู vivo ก็มี auto focus ในกล้องหน้าไม่ได้แพ้ iPhone เช่นเดียวกัน เพียงแต่ว่า iPhone เนี่ย มันจะจับโฟกัสได้แม่นยำกว่า รวดเร็วกว่า นิ่งกว่า เห็นปะ เห็นปะพอเป็น iPhone คือมัน มันก็เข้าเลย แล้วมันก็ไม่กระโชกโฮกฮากเออน่ะลองสังเกตดูเห็นปะสีผิวอะไรต่างๆนานา iPhone ก็ยังมีสีผิวคนที่สมจริงอยู่ ในขณะที่ของ vivo มันเหลืองซีดอ่ะ อืม อันนี้ต้องว่าว่ากันไปตามความเป็นจริง ทีนี้เป็น โฟร์ เค สามสิบ เฟรมที่อยู่ข้างนอก ผมว่าไม่ได้แพ้กันเลยนะ Detail Frame Rate สีสัน vivo แอบดีกว่าด้วย เออ ลองดูดิ การกันสั่นก็ใกล้เคียงกัน เห็นไหม เออ ไม่เลวเลยนะ เดี๋ยวนี้ vivo นี่ทำวิดีโอเก่งขึ้นเยอะเลยนะ แต่การ auto focus มันก็ชัดเจนอะเนาะ มันก็อาจจะยังสู้ iPhone ไม่ได้ iPhone มันเครื่องตั้งกี่หมื่นจริงป่ะ Ultra Wide ครับ ตัวนี้ vivo จะ อัดได้แค่ Full เอช ดี สามสิบ แล้วก็มุมมองจะแคบกว่า iPhone ต้องเพราะว่าต้อง crop ทำ อี ไอ เอส ไง เพราะว่าตัวเลนส์ Ultra Wide ของเขาเนี่ย เหมือนจะไม่ได้มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้นะครับ จะเป็นกันสั่นแบบซอฟต์แวร์ อี ไอ เอส นะ Ultra Wide แน่นอนของ vivo จะเสียเปรียบ iPhone แบบชัดเจนครับ พอมาเป็น Full เอช ดี หกสิบ เฟรม vivo จะ crop กว่านิดนึง เพราะว่าต้องมีการทำการกันสั่น อี ไอ เอส เหมือนเดิม เพื่อให้มันนิ่งขึ้น ซึ่งมันก็ทำได้ดี เพียงแต่ว่าอาจจะไม่ได้นิ่งเท่า iPhone เพราะคุณดูว่า iPhone เนี่ยไม่มีการ crop ด้วยกว้างกว่าและยังนิ่งกว่าด้วยนะ ก็ต้องยอมรับเนาะ มันคือตาม rate ราคาจริงๆนะครับ ค่อนข้างชัดเจน อันนี้คือกล้องหน้า โฟร์ เค สามสิบ แบบเดิน walk เหมือนเดิมเลย vivo ยังเป็นเหลืองซีดอยู่ ติดเหลืองซีด iPhone จะอิ่ม คม contrast จัดและยังได้สีของผิวจริงๆอยู่ ไฟล์ความ smooth การกันสั่น ยกให้ iPhone แน่นอน การเก็บ เอช ดี อาร์ ด้านหลัง ต่างๆนานาโดยภาพรวมเนาะ iPhone มันเทพอยู่แล้วมันเป็นเทพวิดีโออยู่แล้วอะนึกภาพปะ เออเนี่ย vivo ในเวลาย้อนแสงหนักๆนี่คือคือไปเลยนะสีซีดเลย อันนี้ Full เอช ดี หกสิบ แน่นอน Full เอช ดี หกสิบ กล้องหน้า vivo สั่นแน่นอน สั่นกว่าอย่างเห็นได้ชัดครับ อืม iPhone นี่เขานิ่งจริงๆ ต้องยอมรับเนาะมันเป็น คือมันก็สมราคามันแหละ โฟร์ เค สามสิบ การเก็บ detail ในที่แสงน้อย ตรงนี้ผมแอบตกใจเว้ยว่า เฮ้ย ทำไม vivo มันเหมือนมันเก็บ detail ได้ดีกว่า iPhone คุณลองดูเหมือน iPhone มันเละอะ vivo มันยังมีความคมชัดอยู่ ถึงแม้ว่า noise จะเยอะมันปล่อยให้ noise แบบเยอะไปเลย เป็น grain เป็นอะไรไปเลย แต่ว่า iPhone มันเหมือนจะมี noise ด้วย แล้วก็พยายามจะเกลี่ย noise ด้วยครึ่งนึงหรือยังไง มันเลยทำให้หน้าแบบ detail มันวุ้นๆกว่า vivo เนี่ยสังเกตดูดิ พอมาเป็นอันนี้ครับ โฟร์ เค สามสิบ เฟรม เห็นได้ชัดเลยว่าของ vivo Anti Anti Flicker เนี่ย ไม่ work เลย คุณลองดูกระพริบยับเลย ในขณะที่ iPhone เนี่ยไม่เป็นเลย iPhone ไม่มีกระพริบเลย คุณลองดูดิเพื่อเปรียบเทียบกันเลยเห็นปะ เออ อันนี้ก็ อาจจะต้องไปปรับปรุงแก้กันต่อไปนะครับ ในเรื่องของซอฟต์แวร์เนาะแต่ว่า detail การกันสั่นอะไรคือโอเคนะ โอเคละนะครับ ใกล้เคียงกันมาก ultra wide ที่แสงน้อย สู้ iPhone ไม่ได้จริงๆ เรื่องของสีสันนะเห็นปะ vivo มันมันค่อนข้างซีดๆหม่นๆ detail ก็จะ soft ๆมีภาพย้อนภาพซ้อนด้วยเห็นปะสังเกตดูที่หลอดไฟ ส่วนเรื่องคุณภาพของไมค์เดี๋ยวเราไปลอง ฟังกันดูครับ มาแล้วมาแล้วนี่
ลองได้ไหมอ่ะ
เฮ้ย อ่า โอเค อันนี้มี auto focus ไหมเฮ้ย มีว่ะ โอ้เลยราคานี้ครับ มี auto focus ข้างหน้าด้วยเหมือนกันเลย เหมือนตัวท็อปเลยดูดิโคตรอร่อยอะมันหวานกินเปล่าๆยังหวานอ่ะ อืม มันหวานเขาจะมีโรยเกลือนิดๆด้วย เลยทำให้แบบ ดึงความหวานมันออกมา โอเค เป็นยังไงบ้างครับ เราก็วิเคราะห์กันค่อนข้างนานแล้วก็หนักหน่วงนะ คุณก็ลองดูนะว่าคุณน่ะชอบแบบไหน ชอบน้องเขาหรือคุณต้องใช้งานวิดีโอแบบหนักหน่วงคุณเลือก iPhone แต่ถ้าคุณถ่ายภาพ vivo แจ่มมาก วิดีโอไม่ได้แบบเน้นมาก ในราคาที่จับต้องได้ผมว่า vivo นี่เป็นตัวที่โหดมากนะในราคานี้เรื่องของการถ่ายภาพ การถ่ายวิดีโอนี่ไม่ธรรมดานะ จุดไหนดีเราว่าดี จุดไหนไม่ดีเราบอกไม่ดี จุดไหนสู้ได้เราบอกสู้ได้ จุดไหนสู้ไม่ได้เราก็ต้องยอมรับว่าสู้ไม่ได้ อีกอย่างหนึ่งราคาเขาแตกต่างกัน iPhone สี่หมื่น กว่า vivo หมื่นกว่าบาทนะ ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวันนี้ผมและการ vs กล้องครั้งนี้ต้องขอกล่าวลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ